สวัสดีครับทุกทุกท่าน
กินแต่เศร้าจมให้เศร้าจมให้เล่าเด้อ
อัน บ่าวโดมสีเกตครับผม มื้อนี้ก็มา
เพราะว่าข่อยมาน้ำเจ้า
พอแล้วเชฟเป้าครับ
แน่เด้อเปล่าครับ
ใส่ใส่อยู่ขึ้นมามึงเอาเอาออกจากถุงเนื้อนั่น มื้อนี้มาพอเชฟเป้าครับผมรายงานตัวเชฟเป้า
นี่เนื้องาม
เออเนื้อเนื้อ มื้อนี้ครับ มาเจอกันพอดีก็เลยซื้อเนื้อมาได้เนื้อมาตัวหนึ่ง
ๆไก่ไก่ตัวหนึง
แล้วก็ แล้วก็นี่ของที่เพิ่นขาดบ่ได้
แล้วก็ไก่ตัวหนึงนั่น
แล้วก็ไก่เออ
นี่ไก่
ไก่สิเขาไก่หนึ่งเนี่ยเนาะ
เออ
ไก่หนึ่งไก่หนึ่ง
ไก่หนึ่งมาเรียบร้อยแล้ว
ไก่หนึ่ง อ่าเรียบร้อยกับเนื้อ
อ่าทาแต่ใจด้วย
เนื้องามๆเลยบัด
ไก่นี่เว้ย เนื้อนั่นเฮ็ดเม็ดจำจิ้ว
นี่เนื้อ
เขาก็ไก่
งามบ่บัดนี้เนื้องามแฮงบัดนี้นี่พูน
เลือดเพื่อ
วันนี้เจ้าก็ว่าบ่มีเนื้อ
มือเนื้อ
ที่แรกกันเขาบ่ทันอันนี้กูบ่เห็น
เอาบอนว่างอีแขกว่างยาก
เออ บักแลนั่นโหดว่าอีแขกของแขกแม่นอีหลีเว้ย
ไม่ แม่กับลูกที่ขายของ
อยู่ตลาดใหญ่นี่ไหน
เออแต่ตลาดนั้นเดินเดินกว้างๆของหลายๆรอบปั๊มน้ำมันนั่น
เออ เออโอ้หมอนี่ เจียนจัดนี่ในแถวนี้
ขาประจำตัวนั้น
นี่ละเทปเป่า
เห็นหนา
หูเบิด
เห็นหนาย่ำใดก็โอ้ยมาแล้วขาประจำ
ซอยละครับหมูเนื้องามนี่ ซอยละซอยละ
เจียวจำที่ล่ะ
อู้ผุ่นเรากับขวดหน่อยหนึงผู้เดียวมาเบิ่งกินได้เบิ่งแต่ไก่ก็เป็นตู้ อยู่กันแค่สี่คน
ไก่ยานแล้วถิ่มด้วยดอกไก่นั่น
เออเสียถิ่มเห็นหยัง
เพราะว่ามันบ่มีคนกิน
มา
คือสิเว้าม่วนนี่คือเว้าคือคนรวยแท้เนาะท้าวเอ้ย
เฮ็ดไปกินมื้ออื่นก็ได้ตัวมื้อเช้ากินค่อยออกไปก็ได้ตัว
เออ
กินได้ตื่นบ่ทันยายนาง
ตอนหนึ่งเขาแต่เด็ก
ตื่นบ่ทันแล้ว ออกตั้งแต่ตีสี่เว้ย
เพิ่น ซอยเนื้อครับ
ขามาก็กดไลค์กดแชร์นี่เด้อ
นี่ครับ
บ่าวโดมสีเกต
อันเซเป่ากำลังมาพ้อกันอีกแล้ว จากกันไปจักมือเนาะเป็นสองอาทิตย์เนาะนี่นี่ขยะนี่ สองอาทิตย์สองอาทิตย์มาพ้อกันอีกครับที่เก่าเวลาเริ่ม นี่ละมองนอนเพิ่นจัดมองนอนไว้เรียบร้อยละ
ยานก้างบ่ได้ยานเมา
นะ นี่
เมามันสิก้างบ่ได้
มาพ้อกันอีกเช่นเคย
เอื่อยมากก็เอื่อยก้างหายตัว
นี่นี่เฮ้ยงามๆนี่เฮ้ย
เดี๋ยวหันเอาเอาเอ็นออกเลยเอ็นบ่เอาเลย
ไอ้บอก
คือครับเอา หม้อน้ำร้อนลวกก็เอายำเลนก็ได้
โอ้ก็บอกเอาเนื้องามๆมาดิ้นที่เอาไปเฮ็ดหยัง
นั่นแหละ
ให้
รัวใครอยากยำวะ
ให้เพิ่นนี่หนึ่งหนึ่งเขาแล้วก็สิเอาไก่ไปต้มบัด แม่นแม่นบ่ล่ะ
อืม
เท่านั้นตัวแนวกินเลยกินปั้นอันนี้แท้เนาะมันอยู่บ้านเขาสิกินจังได อยู่บ้านกินข้าวกับแจ่วบ่ ฝีมือการหั่นเนื้อครับ ฝีมือการหั่นเนื้อของเพิ่นเซฟมีดมันเป็นน้ำมีดเพิ่นเข้าบ่หรือว่าเพิ่นของ
เนี่ยครับ
สงสัยเพิ่นของคือว่าน่ะ มูเนื้องามแฮง ที่ที่แรกว่าเที่ยวลอยเศร้ายันบ่คูกันกิน กูเลยจัดให้เลยอันนี้เอานี่นี่ที่
โลหนึ่ง
มึงคือบ่เอาอันนั้นมา
เออ
นี่ไม่เสีย
กูว่าสิบ่บ่ตับเอานี่มาเอาแต่เนื้อเลยอย่างเดียวเลย
บ่แล้ว แล้วบ่มึงคือบ่ตัวนี้ครึ่งโลแล้วก็ซื้อเนื้อเศษนั่นน่ะจักครึ่งโลเนื้อเศษครึ่งโล
โอ้แต่ทำนี้จะสิกินเหมือนบ่มาถามตัวนี้
บ่ให้มันซื้อตัวนี้ครึ่งโลเนื้อเศษครึ่งโลเนื้อเศษครึ่งโลสามสิบบาท
บ่แล้วบ่ได้เฮ็ดแนว
เนื้อเศษนั่นครึ่งโลสามสิบบาทเดี๋ยวบ่แพงเด้อ
บ่ได้เฮ็ดบ่ได้เฮ็ดแนวนั้นติพอมัน
อืมเนื้อตัวนี้ก็
ตัวนี้ก็ตัวนี้ก็
ครึ่งโล
เฮ็ดสุกเฮ็ดดิบนำติ แม่นบ่ล่ะ
อืม
บัดนี้ ไก่บัดนี้ไก่ก็เอาไปคนละชิ้นไว้ห่อไว้กินข้าวมื้ออื่น
เฮ็ดอันเนื้อแดดเดียวตากแดดเดียวไข่
หึ
นั่นเป็นยังไง
เนื้อนี่เฮ็ดส้มก็ได้ตัว
กระด้งเพิ่นนี่บ่มีไว้เนาะ แล้วเที่ยวกระด้งเพิ่นจักอันแหน่
เอาไม่เนี่ย
เอาไว้ตากไก่นี่ดิ
อ๋อ
ขายเบิดอย่าขายเบิดเลยแม่
นี่ก็เฮ็ดเนื้อเฮ็ดส้มก็ได้ตัวส้มเนื้อแล้วก็กิน
ขานห่อมึงอยากเฮ็ดมึงเฮ็ด
กับไก่
ไก่นี่ไก่นี่กินได้พันเปอร์เซ็นต์เลยไก่ใหม่ๆเลย
คั่วอยู่บ่ไก่
ว้ายข้าวบ่คั่วเขาเสียไปแก่บ่นบ่เว้ยมอน
หมอเฮาสิคั่วบ่เฮ็ดบ่ไก่นี่
ตุเฮ็ดติล่ะต้ม
หนึ่งเป็นโตเลย
หนึ่งมันสิหนึ่งได้บ่
เพราะเขาหนึ่งมาแล้ว
บ่สุกมันบ่สุก
ต้มก็ได้
เจ้าตัวว่าอยากจุอยู่
ไก่ ที่พูดก็กูสิตำแจ่วดอกกูสิเฮ็ด
มึงก็เฮ็ดจูติล่ะ
นั่น มันบ่ทันเฮ็ดหยังอยู่สิไปเฮ็ดจั่งใดไว้
บ่บักแก้วจูเนี่ยเพิ่นมึงก็จู
จูเนื้อนี่เด้อนี่
จู่ๆก็เฮ็ดก็เฮ็ดสิไปเฮ็ดไป
ติล่ะ นี่ถ้วยนี่ซ่า
เกี่ยจ้ำกินก็จ้ำ
อืม
เอามามาสั่นถั่วเทียนให้
กินติล่ะ
ของหลายปานนี้มันสูงเฮ็ดหมด
กินไปเป็นหยังซื้อ
เจียวให้
อืม
มาเพื่อหยังล่ะตัว
อืม
โอ้ยเป๊กก่อนติล่ะเว้ย
เนี่ยเอาที่มันยังนั่นนี่
เอาน้ำมันหม้อลวกเอาก็ได้ลวก
เป๊กแม่เป๊กแม่
แก้ว อืมเดี๋ยว เอาไว้เถอะลวก
ขาดบ่ได้เด้นั่น ตั้งยืนเรียงกันอยู่น่ะ
เอ็มร้อยเอ็มร้อยแย่งงอก
มึงอย่ากินนะ
อย่ากินนะเอ็มร้อย
เสียศักดิ์ศรี
งอกเอ้ย
ตั้งแต่อั่นกูกูยังบ่เอาขนาดไปเอาแม่ของกูยังบ่เอาเสีย
กินแล้วเด้อเอ็มร้อย
พาข่อยไปเอาของยังพาข่อยออกมาก็ซื้อบ่เอา
ศักดิ์ศรี อ่ะครับ ถ้ารอชิมตอนเพิ่นเฮ็ดแล้วนะครับเด้อบัดนี้เด้อว่าฝีมืออั่นกับข้าวเพิ่นสิเป็นแนวใดนะครับเด้อนี่เพิ่นกำลังหั่นอยู่
เฮ็ดเจียวครับ
คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นำนี้เด้อครับเด้อ กดติดตามช่องบ่าวโดมสีเกตนำนี้เด้อครับเชฟเป่าเหล่าขาว นี่